ผู้ชมครับไปกันอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับในเมื่อ2โจรเนี่ยมันบุกอาละวาดนะครับแล้วก็จะหาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในช่วงปีใหม่ครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับตำรวจของบางพลัดนะครับได้รวบคาบ้านพักนะครับ2หัวขโมยนะครับที่เข้าไปงัดบ้านของกงสุลใหญ่นะครับประจำประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็กวาดทรัพย์สินได้หลายรายการเลย มูลค่ากว่านะครับ 2.5 แสนบาทนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยทีเดียว ไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับวันนี้นะครับวันที่ 3 มกราคม 2567 ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.บางพลัดได้นำกำลังเข้าทำการจับกลุ่มนายสมัครและก็นายวีรพงศ์นะครับผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์นะครับบ้านของกงสุลใหญ่นะครับนครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2566 ได้ของกลางนะครับไปหลายรายการเลยทีเดียว โดยการจับกุมครั้งนี้นะครับสามารถจับกุมได้ที่บ้านพักนะครับย่านบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร โดยการจับกุมดังกล่าว เนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนของสน.บางพลัดไว้เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2566 นะครับว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยลักทรัพย์สินภายในบ้านพักนะครับโดยใช้ครีมตัดนะครับเหล็กเนี่ยตัดรั้วลวดหนามนะครับบริเวณบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับจากนั้นก็เข้าไปทุบทำลายนะครับประตูกระจกนะครับจนกันแล้วก็มีการกวาดทรัพย์สินนะครับไปได้หลายรายการมูลค่ากว่านะครับ 2.5 แสนบาทนะครับหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของสน.บางพลัดนะครับก็ได้มีการลงไปในพื้นที่และก็ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุรวมไปถึงการรวบรวมพยานหลักฐานจากภาพนะครับกล้องวงจรปิดในบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุเลยทีเดียวนะครับก็พบว่าอย่างนี้ครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นชาย2คนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับสีเนี่ยน้ำเงินดำนะครับมาจอดไว้ที่บริเวณหน้าบ้านของผู้เสียหายจากนั้นก็ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับในบริเวณปากซอยนะครับนะ สิรินธร2นะครับแล้วก็เดินนะครับกลับมาที่บ้านของผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับจึงได้มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็ตามนะครับผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนและก็นะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยในการติดตามเมื่อตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วรู้ว่าชายต้องสงสัยสองคนเนี่ยนำรถไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับในบริเวณดังกล่าวแล้วก็เดินกลับมาที่บ้านของผู้เสียหายนะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยพร้อมกับนะครับทรัพย์สินที่ได้ไปก็มีนะครับกระเป๋าสะพายเนี่ยสีน้ำตาลแล้วก็กระเป๋าสีดำนะครับจากนั้นครับผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป จนกระทั่งช่วงบ่ายวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยก็ทำการพบนะครับรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุซึ่งมีตำหนิและก็รูปพรรณตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิดจอดอยู่นะครับข้างๆนะครับบริเวณบ้านหลังหนึ่งย่านบางกอกน้อยนะครับจึงได้มีการวางกำลังแล้วก็ซุ่มดูจนกระทั่งพบนายสมัครเนี่ยคนร้ายยืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นแหละครับคนร้ายก็คือนายสมัครนะก็ได้วิ่งหนีขึ้นไปนะครับบนหลังคานะครับ บ้านที่ต่อเติมนะครับในบริเวณดาดฟ้าชั้น 4 นะครับเจ้าหน้าที่ก็ติดตามไปแล้วก็มีการเกลี้ยกล่อมอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมีการเกลี้ยกล่อมนายสมัครนะครับให้ลงมาจากหลังคาจนกระทั่งเวลาประมาณสัก 16 นาฬิกานายสมัครนะครับก็ได้มีการต่อรองอยากจะขอพบกับพี่สาวก่อนที่จะมอบตัวนั่นเองนะครับขณะที่นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็แบ่งกำลังกันนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการวางกำลังเนี่ยไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับก็พบกับนายวีรพงศ์นะครับซึ่งเดินอยู่และก็มีตำหนิรูปพรรณเนี่ยตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิดเช่นกันจึงได้แสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยนายวีรพงศ์เนี่ยยอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลตามกล้องวงจรปิดจริงเจ้าหน้าที่จึงมีการตรวจค้นนะครับภายในบ้านพักก็พบของกลางหลายรายการด้วยนะครับเบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนโดยทำอันตรายต่อสิ่งกีดขวางและก็สำหรับนะครับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์สินโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดนะครับหรือพาทรัพย์นั้นไปนะครับหรือเพื่อนะครับพ้นจากการจับกุมและก็รวมไปถึงรับของโจรนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยยอมรับสารภาพนะครับตลอดข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ควบคุมตัวนะครับพร้อมของกลางทั้งหมดเนี่ยส่งนะครับดำเนินคดีที่สน.บางพลัดครับนี่ก็แม่ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับสน.บางพลัดที่สามารถจับกุมนะครับสองโจรวายร้ายนะหาเงินใช้ในช่วงปีใหม่โดนจับซะแล้ว